สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเจสจากโยรานะครับ
มาริยาจากโยราค่ะ
วันนี้ผมกับมาริยาอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับโยรานะครับ เป็นอาหารสัตว์เลี้ยงที่ทำจากโปรตีนแมลงนะครับ และนำเข้าจากประเทศอังกฤษครับ วันนี้เราทั้งสองคนก็อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับโยรา และอธิบายว่าทำไมทุกคนควรที่จะให้สัตว์เลี้ยงที่แสนน่ารักของคุณทานโยรานะครับ อ่ะเรามาฟังกันเลยครับ ครับ อย่างแรกเลยนะครับ โยราเป็นอาหารที่ hypoallergenic เป็นโปรตีนทางเลือกที่ดีสำหรับน้องที่อาจจะแพ้โปรตีนเนื้อไก่ เนื้อวัว หรือเนื้อสัตว์อื่นๆนะครับ ดังนั้นน้องที่อาจจะแพ้ง่ายขนไม่ค่อยดีคันนะครับ แล้วก็ขนร่วงเยอะนะครับ ก็แนะนำให้ลองทานโยราได้เลยครับ จะได้เห็นผลที่ดีขึ้นครับ ต่อมานะครับก็โยราจริงๆแล้วเป็นโปรตีนจากแมลงที่ย่อยง่ายครับ โปรตีนจากแมลงเนี่ยต้องอธิบายก่อนเลยนะครับว่าเป็นโปรตีนที่ระบบลำไส้อะสามารถย่อยแล้วเอาไปใช้เป็นสารอาหารได้เร็วนะครับ ดังนั้นอ่ะแมลงที่เราใช้ก็จะเต็มไปด้วยสารอาหารนะครับ สารอาหารเช่นวิตามิน A วิตามิน B ซิงค์นะครับ ครบโภชนาการครับ แมลงที่เราใช้ อยู่ในอาหารโยราเนี่ยนะครับ ก็ถูกเลี้ยงในระบบปิดเป็นฟาร์มนะครับที่อยู่ในยุโรป ดังนั้นมาตรฐานสูงมาก ใครที่อาจจะกังวลว่าเฮ้ยเราใช้แมลงที่ไม่สะอาดหรือเปล่า ไม่ต้องกังวลเลยครับ
ลูกหนอนของโยรานะคะ ทานแต่เศษผักผลไม้ที่สะอาดค่ะ นี่ก็ช่วยในเรื่องของการ upcycling ขยะด้วย แต่ที่สำคัญค่ะ การที่ลูกหนอนทานแต่เศษผักผลไม้ที่สะอาด เราไม่ต้องใช้สารเร่งโตค่ะ เพราะฉะนั้นอาหารของเราก็จะไม่มีสารตกค้างเลย การที่เราเลี้ยงลูกหนอนในฟาร์มค่ะ เราก็ได้ประหยัดทรัพยากรทางธรรมชาติเยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดินน้ำหรือว่าพลังงานค่ะ
ใช่ครับ รวมถึงการลดก๊าซเรือนกระจกที่ถูกปล่อยออกไปในระบบนิเวศของเราด้วยนะครับ การที่เราเพาะเลี้ยงลูกหนอนเนี่ย เมื่อเทียบกับการเพาะเลี้ยง สัตว์
อืม
ประเภทอื่นๆเช่นไก่
อือฮึ
วัว หรือหมูเนี่ย
อือฮึ
คือใช้ที่ดินน้อยมากนะครับ ใช้น้ำที่น้อยมากนะครับ บวกกับการลด carbon footprint ของเราครับ ดังนั้นการที่คุณให้หมาของคุณหรือแมวของคุณเนี่ยทานโยรานะครับ น้องหมาแมวของคุณก็ช่วยโลกของเราเช่นกันครับ